แรกที่เราไปทำแผนนะครับก็คือเป็นคดีชิงทรัพย์นะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนร้ายสองคน ได้เข้าไปใช้อาวุธมีดจี้บังคับเอาทรัพย์สินจากผู้เสียหายนะครับซึ่งเดินข้ามสะพานลอยมาจากทางเมเจอร์มายังทางตลาดบ้านนาครับได้ทรัพย์สินไปก็ เงินสด ห้าพัน บาทแล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็พวกบัตรประชาชน บัตร เอ ที เอ็ม ของผู้เสียหายนะครับ หลังจากที่ผู้ก่อเหตุทั้งสองรายเนี่ย ได้ทรัพย์สินเนี่ยก็หลบหนีไปนะครับ ส่วนอีกคดีหนึ่งเนี่ยคือก็คือหนึ่งในผู้ก่อเหตุในคดีแรกเนี่ยได้กลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งในวันเช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับก็ได้ขับรถมาคนเดียวนะครับใช้รถ ของรถจักรยานยนต์ของเคอรี่เนี่ย มาตระเวน เพื่อจะชิงทรัพย์ของผู้เสียหายแล้วเป็นประสบเหมาะ ช่วง ช่วงเช้าเห็นพบผู้เสียหายเนี่ยซึ่งเป็นคนที่มีอายุเยอะหน่อยนะครับก็ก็คงจะสู้ต่อสู้ไม่ไหวเนี่ยก็เดินลงไปก็บังคับ บังคับเอาเงินจากผู้เสียหายนะครับโดยได้พกอาวุธมีดไว้ที่เอวก็คือโชว์อาวุธมีดไว้ว่า ว่าเนี่ยถ้าไม่ให้เดี๋ยวเกิดอันตรายแน่นะ ทางผู้เสียหายเนี่ยก็ให้เงินไปสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ยังถามผู้เสียหายด้วยว่า ว่ามีสร้อยไหมนะครับซึ่งก็ผู้เสียหายก็บอกว่าไม่มีตัว คนร้ายนะครับก็ ก็เลยขับรถไปเลยได้เงินสองร้อยแปดสิบก็ขับรถไปเลยจนกระทั่งต่อมาตำรวจเนี่ย ได้มีการสกัดตั้งด่านแล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าได้มีกลุ่มคนร้ายก่อเหตุในลักษณะนี้นะครับจนกระทั่งเมื่อเช้านะเมื่อคืนนะครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เวลาประมาณสักตีสองกว่าๆนะครับ สายตรวจในระหว่างที่สายตรวจเขาตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับก็ พบเห็นคนร้ายเนี่ยขับรถมา แล้วก็มีท่าทางสงสัยเจอด่านก็พยายามจะหลบหนีตำรวจก็ได้ไล่ติดตามจนสามารถควบคุมตัวไว้ได้หลังจากควบคุมตัวไว้ได้เนี่ยก็ได้นำตัวผู้ต้องหามาให้นำตัวคนร้ายเนี่ยมาให้ชุดสืบสวนเพื่อทำการตรวจสอบและขยายผลจนได้มีการสอบถามแล้วก็ซักถามจนได้ทราบว่า คนร้ายเนี่ยได้ไปก่อเหตุมาแล้วสองครั้ง
อืม
ในพื้นที่ของสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์แล้วก็เลยทำบันทึกจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีไปครับ
แล้วส่วนอีกหนึ่งรายล่ะครับ
ก็คือหนึ่งรายคือสะพานเมเจอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
อีกหนึ่งรายก็คือที่ป้ายรถประจำทางที่เมื่อก่อเหตุเมื่อวันเช้าวันวันจันทร์ที่สิบสองนะครับเวลาประมาณเก้าโมงเนี่ยคือที่บริเวณป้ายรถรถประจำทางบริเวณคลองสองครับ ขาเข้ากรุงเทพ
คนร้ายมีจำนวนกี่คนครับ
คนร้าย เหตุแรกในสองคน
ครับ
เหตุที่สอง
คนเดียว
คนเดียวครับ
อีกคนนึงก็ยังตามตัวอยู่
อีกคนนึงเราเราทราบชื่อแล้วนะครับว่าเป็นใคร
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นเยาวชนนะครับ
อืม
เราก็จะได้ดำเนินการออกหมายเรียกแล้วก็ออกหมายจับ เพื่อมาดำเนินคดีต่อไปครับ